สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมพามาดูเจ้า Fisher หนึ่งสองแปดศูนย์ เอ็กซ์ ครับ Underwater ดำน้ำ หกสิบ เมตร ตัวนี้เลยฮะ วันนี้นะฮะ เรามาอยู่กับเจ้า Fisher หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับ ที่หลายๆท่านนะฮะเคยเห็นมาเที่ยวบางแสนมาเที่ยวพัทยานะฮะหรือตามหาดต่างๆนะครับแล้วก็มีนักล่าสมบัตินี่แหละตามชายหาดเดินกันนะฮะที่เห็นเป็นถือก้านขาวๆมีจานกลมๆนะเครื่องติดกับเอวอยู่ นะครับมีหลายคนถามครับรุ่นแบบนั้นน่ะ มันคือรุ่นอะไรบ้าง นะฮะ อันแรกนะครับถ้าตัวสูงสุดเนี่ยที่เขานิยมใช้กันตามชายหาดของนักล่าสมบัติมืออาชีพตามชายทะเลนะครับเขาจะใช้ Fisher CZ ยี่สิบเอ็ด นะฮะแต่นักล่าสมบัติหลายๆคนนะฮะรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาบอกว่าให้ผมหา ซี แซด ยี่สิบ ให้เขาชอบ ซี แซด ยี่สิบ มากกว่ามันก็แปลกนะฮะทั้งที่ Fisher CZ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นรุ่นที่ใหม่กว่านะฮะแต่นักล่าก็ยังหามือสองของ ซี แซด ยี่สิบ มาเรื่อยๆนะฮะผมหาให้จากอเมริกานะฮะผมก็หาให้ตลอดนะครับและอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่คล้ายๆกับเจ้า ซี แซด ยี่สิบเอ็ด ที่สามารถถอดมาติดกับเอวได้นะครับก็คือเจ้ารุ่นนี้ครับ Fisher หนึ่งสองแปดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ หลายคนถามผมนะฮะว่าเครื่องดำน้ำได้ไหมอันไหนเครื่องกันน้ำอันไหนเครื่องดำน้ำวิธีดูง่ายมากครับ เราดูนะฮะที่กล่องมาเลยครับ ถ้าเขาบอกว่า underwater เนี่ยนะฮะ underwater เนี่ย หมายถึงดำน้ำ หมายถึงดำน้ำ นะครับแต่ถ้าคำว่า waterproof แบบนี้คือกันน้ำ กันน้ำคือบางรุ่นจะเขียนว่ากันน้ำสามเมตรห้าเมตรนะครับไม่ใช่เราไปดำ นะฮะหลายคนเอาไปดำโอเคได้อยู่เมตรนะครับหรือเอ่อครึ่งเมตรแบบนี้ดำได้อยู่แต่ต้องดำขึ้นขึ้นลงลงนะครับ หลายคนเอาไปใช้เนี่ยดำถึงสามเมตรจริงๆแล้วน้ำเข้านะครับหลายคลิปเนี่ยเห็นฝรั่งเขาดำกันเนี่ยที่ดำน้ำเอาไปดำน้ำเนี่ยคือดำไม่กี่ทีนะครับแต่ถ้าเราใช้จริงๆบ่อยๆจริงๆนะฮะน้ำอาจจะเข้าได้นะครับแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องประกันอีกนะครับดังนั้นครับวิธีดูก็คือง่ายๆถ้าเป็นคำว่า underwater มันคือดำน้ำ waterproof คือกันน้ำ นะครับราคาก็จะแตกต่างกันพอสมควรสูงพอสมควร วันนี้ เรามาแกะดูกันครับว่า Fisher หนึ่งสองแปดศูนย์ เอ็กซ์ มีอะไรอยู่ในกล่องบ้างนะครับ มาดูเลยฮะ ภายในกล่องครับ อุชา เป็นแบบนี้นะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค มาพร้อมกับคู่มือ นะแผ่น ซี ดี นะครับคู่มือแล้วก็ ตัวเหน็บเอว นะครับ อ่ะเรามาลองแกะดู นะฮะเดี๋ยวผมจะลองแกะแล้วลองประกอบดูนะครับเจ้า Fisher หนึ่งสองแปดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ โอเคนะครับภายในกล่อง นะครับของเจ้า Fisher หนึ่งสองแปดศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยก็จะมีก้าน นะครับ ก้านแบบนี้ นะครับ สายสำหรับเจ้า Fisher หนึ่งสองแปดศูนย์ เนี่ยนะครับ เนื่องจากเป็นตัวที่ดำน้ำดังนั้นเนี่ยตัวจาน นะฮะตัวจานเนี่ย กับตัวหูฟังซึ่งมันมาเป็นแบบดำน้ำมันจะติดอยู่กับตัวครับมันจะใช้แจ็คถอดออกไม่ได้นะฮะใช้แจ็คถอดออกไม่ได้นะครับเพื่อป้องกันการน้ำเข้านั่นเองครับการถอดฝาถ่าน นะครับท้ายถ่านเนี่ยนะครับให้ใช้เหรียญบาทเท่านั้นห้ามใช้ไขควง นะครับเพราะถ้าใช้ไขควงเนี่ยเกลียวมันจะหวานหรือกรอบมันจะแตกได้ นะครับทำให้น้ำเข้าได้ดังนั้นครับค่อยๆใช้เหรียญบาทนะฮะไขออก นะครับ โอเคเมื่อไขออกแล้วนะฮะ มาดูครับด้านในเป็นแบบนี้ นะฮะด้านในเป็นแบบนี้ นะครับ จะใช้ถ่าน หนึ่งจุดห้า โวลต์ แปด ก้อน นะครับ ข้อดีของมันก็คือ มัน ข้อดีของมันก็คือนะฮะเราสามารถใช้ถ่านชาร์จได้นะครับถ่านชาร์จหมดอายุเราไม่ต้องส่งไป ถอดหรือเปลี่ยนที่โรงงานนะครับเราก็สามารถหาถ่านชุดใหม่มาใส่ได้สับเปลี่ยนกันได้นะครับ ด้านใน นะฮะก็จะเห็น นะครับว่ามันตันแม้น้ำเข้าตรงนี้ไปแล้วซึมเข้าตรงนี้ไปแล้วมันก็จะไม่เข้าเครื่องนะฮะจะไม่เข้าเครื่องเด็ดขาดพลาสติกจะหนามากดูความหนา นะฮะดูความหนาดังนั้นเนี่ย หลายคนบอกว่าโอ้หนาอย่างนี้มันต้องหนักถูกต้องครับหนักครับ แต่ถ้าเราใส่ด้ามเนี่ย ถ้าเราจะใส่ด้ามแบบนี้ นะครับแล้วเดินเนี่ยมันจะหนักดังนั้นเนี่ย ที่จะใส่ด้าม ก็คือตอนที่เราดำน้ำนะฮะเครื่องมันจะมีน้ำหนักพอๆเมื่ออยู่ในน้ำแล้วเนี่ยมันจะพยุงน้ำอยู่แบบนี้เลยครับ นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเดินบนบกนะฮะเราจะใช้ตัวนี้ เหน็บที่เอวครับ นะเหน็บที่เอว นะฮะ และเครื่องเนี่ย เครื่องเนี่ยก็จะใส่แบบนี้ครับ จึงแล้วเราก็จะเหน็บที่เอว ก้านเราจะถือเปล่าๆแบบนี้กระจา นะฮะน้ำหนักก็จะเบาที่เราเห็นเขาเดินกันตามชายหาดนั่นแหละครับก็คือรุ่นนี้นะครับ อ่ะมาลองเอาถ่านใส่ นะฮะ ใช้ถ่านแผ่นก้อน นะครับใช้ได้นานๆเลยนะฮะยาวๆเลยนะครับควรใช้ถ่านอัลคาไลน์นะฮะหรือถ่านชาร์จนะฮะเพื่อเป็นการประหยัด ขั้นตอนสำคัญคือการปิด ฝามันนะฮะ ลูกยางมันจะมีลูกยาง นะฮะ ลูกยางมันจะมีด้าน สูงกับด้านต่ำนะฮะด้านสูงให้หันเข้าตัว เครื่อง ขอบยางต่ำหันด้านออกทางฝา นะครับ โอเค วิธีไขนะฮะ ท่านก็หมุนไปก่อนแบบนี้ ให้ตึงๆแล้วเนี่ย ทั้งสองด้านเท่าๆกัน แล้วค่อยๆไหลค่อยๆแล้วค่อยๆไข นะฮะ ซ้ายทีหนึ่ง ขวาทีหนึ่ง ให้ตึงๆมือพอ ซ้ายทีหนึ่ง ขวาทีหนึ่งตึงๆพอนะฮะอย่าแน่นมากเนี่ยพอรู้สึกตึงๆเนี่ยโอเคมันกันน้ำเรียบร้อยครับดำน้ำได้เลย นะครับ นี่คือจานของ หนึ่งสองแปดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ จานขนาด แปด นิ้ว ตัว หนึ่งสองแปดศูนย์ เนี่ยจะมีจานสองขนาดคือ สิบ นิ้วกับ แปด นิ้วนะครับ คนส่วนใหญ่ที่หาตามชายหาดเนี่ยเขานิยมใช้แค่ แปด นิ้ว นะฮะแม้ว่า สิบ นิ้วมันก็จะลึกกว่าก็ตามนะครับเขาใช้แค่ แปด นิ้ว เพราะว่าเอาไว้ลุยขยะนะครับชายหาดเนี่ยที่หลายคนลงไปเดินแล้วเนี่ยนะจะเห็นว่าชายลาดชายตะกาบตอนแรกนะครับตอนแรกเนี่ยที่มีของอยู่มีแหวนอยู่เนี่ยมันมีขยะอยู่เยอะครับ นะดังนั้นจานยิ่งใหญ่มากไปหน่อยเนี่ยนะฮะถ้าของมันอยู่ใกล้ๆกับขยะเนี่ยบางครั้งมันฆ่ามันตัด นะครับดังนั้นเนี่ยนักล่ามืออาชีพเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเขาเลือกแค่ จานขนาดเล็กครับสำหรับสายทะเลนะฮะเขาเลือกจานขนาดเล็กคือ แปด นิ้วเสร็จแล้วครับประกอบเสร็จแล้วครับเจ้า Fisher หนึ่งสองแปดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ โอเคสำหรับหูฟัง นะครับของเจ้า Fisher หนึ่งสองแปดศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นหูฟังกันน้ำ กันน้ำลึก นะฮะ ด้านในเป็นแบบนี้ครับ นะฮะคุณผู้ชมได้เห็นกันทุกคนแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย จะดำน้ำหรือจะบนฝั่งเนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้หูฟังมันไม่มีลำโพงนะฮะเพราะตัวนี้มันดำน้ำนะครับทรงเป็นแบบนี้ โอเคครับ มาดูวิธีเปิดเครื่องและใช้งานกันครับ โอเค วิธีเปิดเครื่องนะครับ เราเปิด ปุ่มนี้ แค่นี้แหละฮะ อันนี้คือควบคุมเสียง นะครับ อันนี้ความลึกนะครับ ยิ่งเปิดมากก็ยิ่งลึกมากนะครับ ตัวเจ้า Fisher หนึ่งสองแปดศูนย์ เนี่ยเป็นระบบเสียงเดียวนะฮะ ไม่แยกเสียง ยิ่งของอยู่ใกล้ ยิ่งแป๊ดแป๊ดเลยฮะ นะฮะ คือมันจะดังแป๊ดแป๊ดแป๊ดนะครับ ฟังเสียงดูนะครับ ของอยู่ใกล้ ไกลๆก็จะแผ่วเห็นไหมฮะ ยิ่งไกลยิ่งแป๊ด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 นะครับ ดังนั้นเนี่ยเจ้า Fisher หนึ่งสองแปดศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ย นะครับ ก็ตั้งง่ายๆแค่นี้ ตั้งง่ายๆแค่นี้ นะครับ วิธีตั้งระบบตัดขยะนะครับ ปกติ เราจะตั้งกันแค่สามครึ่ง สาม หรือสามครึ่ง แค่นี้ นะครับ เพราะที่เขาใช้ Fisher ตัวนี้กันเนี่ย นะครับ เขาไว้สู้ฝาเบียร์ นะฮะ หลายท่านเคยใช้เครื่องตรวจจับโลหะมาที่ทะเลแล้ว แล้วก็แกว่ง แล้วมันก็ปีดปาดปีดปาดดังลั่นกังกวนไปหมดเนี่ย มันเกิดจากมันเจอฝาเบียร์นะฮะ มันตัดไม่ได้ แต่ Fisher เนี่ย มันมาจากเขาเรียกว่า Project M Scoop ของ Fisher นะฮะ ที่มีตัวนี้ได้ก็คือเขาคิดค้นว่า มันจะลึกขนาดไหนก็ตามแต่ต้องไม่ขุดขยะขึ้นมา มันต้องเลือกของให้ได้ โอเค เมื่อกี้เราตั้งตัดขยะที่สามครึ่งนะ เราตั้งตัดขยะที่สามครึ่งนะครับ เสียงแหวน เสียงชัดแบบนี้ แต่ถ้าเป็นฝา เสียงจะออก กึกกึก เหมือนเรากัดฟันนะฮะ เสียงเหมือนเรากัดฟันกึกกึกกึก เห็นไหมฮะ ได้ยินไหมครับ กิ๊กกิ๊กกึกกึกกึกเหมือนเรากัดฟัน ถ้าเป็นของ แค่นี้ครับเจ้า Fisher หนึ่งสองแปดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ จะใช้ก็เปิด จะปิดนะฮะ จะปิดก็แค่นี้ หมุนปุ่มปิด ปิด ทุกอย่างตั้งไม่เหมือนเดิมหมดแล้วครับ ไม่ต้องไปตั้งอะไรอีกนะฮะ อยากใช้เราก็กด หมุนเปิด ใช้ได้เลยครับ แกว่งได้เลยครับ ง่ายๆแบบนี้ครับ เจ้า Fisher หนึ่งสองแปดศูนย์ เอ็กซ์ แล้วมันไม่มีหน้าจอเราจะรู้ไงว่าแบตมันอ่อนหรือไม่อ่อนนะครับ ง่ายมากเมื่อเราเปิดเครื่องแล้ว ปุ่มความลึก หมุนกลับมา ให้ดังแก๊กครับ เสียงแบบนี้ นะฮะเป็นเสียงแบบนี้ เสียงยังแหลมอยู่แสดงว่าถ่านเต็มเต็ม แต่ถ้าเป็นเสียงออด ถ่านอ่อนเราต้องเปลี่ยนเห็นไหมฮะเราไม่ต้องใช้จอนะฮะ ถ่านเต็มครับแบบนี้ แค่นี้แหละฮะ โอเค นะกับเจ้า Fisher หนึ่งสองแปดศูนย์ เอ็กซ์ นะฮะสำหรับความลึกเจ้าตัวนี้นะผมบอกไม่ลึกเท่าไหร่นะไม่ลึกเท่าไหร่นะฮะแต่เจอดงขยะกินเรียบครับ เนี่ยฮะคุณสมบัติของมันของเจ้า Fisher หนึ่งสองแปดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ไม่มีอะไรล้ำไม่มีอะไรเกินเลยเรียบง่ายใช้ง่ายๆเปิดใช้ตัดขยะได้จบเดินหาของนะครับ คุณสมบัติของเจ้า Fisher หนึ่งสองแปดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับก็คือสายอาชีพที่เขาชอบใช้กัน นะฮะเจ้าตัวนี้นะครับเพราะมันตัดขยะเยี่ยมยอดนั่นเองครับ เดี๋ยวครั้งหน้าสัญญาเลยครับเดี๋ยวผมจะพา เจ้า Fisher CZ ยี่สิบเอ็ด นะฮะหรือ ซี ซี ยี่สิบเอ็ด นะฮะมาให้คุณผู้ชมได้ยนโฉมกันนะฮะแล้วก็วิธีการใช้นะครับว่าทำไมสายทะเลสายดำน้ำเนี่ยที่เขาเดินตามทะเลกันขยะเยอะๆเนี่ยเขาถึงชอบใช้เจ้าตัว Fisher CZ ยี่สิบเอ็ด ครับแล้วมาดูวิธีตั้งค่ากันด้วยครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปให้เราด้วยเป็นกำลังใจให้เราครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ